เชิญครับกลุ่มต่อไปนะครับ
กลุ่มที่ 7 นะครับ
มันหน้าตาไม่ได้อย่างนี้นะ
เป็นแบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามที่ได้มีทั้งหมด 16 ข้อนะครับที่ทำการสอบถามมา
แต่ถ้าเราทำต่อเกิน500เนี่ยเราไม่รู้ว่า
นะครับอันนี้ 16 ข้อ
เพราะฉะนั้นผมไม่ฝึกถึง500
คะแนนที่ได้ก็ตาม Excel นะครับได้
มี1เหมือนกันนะครับ
ได้คะแนนมาตามนี้นะครับ มีข้อคำถาม 16 ข้อ มีผู้ตอบ แบบสำรวจทั้งหมด 15 คะแนนแยกตามข้อก็ได้ตามนี้นะครับ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 มีทุกคะแนน นำมาคำนวณนะครับ ตามเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือถ้า ได้คะแนนตามนี้ถ้าเป็น 4.51 ถึง 5 ก็เป็น ความคิดเห็นระดับมากที่สุด แล้วก็รองลงมา 3.51 4.50 เป็นมาก นะครับ แล้วก็ปานกลางก็ 2.51 ถึง 3.50 แล้วลงมาเป็นน้อยนะครับ 1.51 2.50 น้อยที่สุดก็ 1.0 ถึง 1.5 นะครับ หลังจากเรากรอกคะแนนแล้ว โปรแกรมนะครับคำนวณค่าที่ได้ออกมา เป็นผลค่าวิเคราะห์ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นผลวิเคราะห์รายข้อตามคำถามนะครับ จำนวนผู้ตอบทั้งหมด 15 คน ครบทุกข้อนะครับ ครบตอบครบทุกข้อทุกคน ก็มี ได้คะแนนรวมตามนี้นะครับ แต่ละคนออกมา แต่ละข้อ นะครับ มีสูงสุด 5 ต่ำสุด 2 5 2 5 แล้วก็ 3 นะครับ สูงสุด 5 มีข้อหนึ่งเป็น 4นะครับ ต่ำสุดก็เป็น 1 1 2 3 4